ระบบเก่าใช้งานไม่สะดวก ลูกค้ารู้สึกใช้งานไม่สะดวกในตอนฝนตก เพราะต้องลดกระจกมาทาบบัตร
วันนี้เราอยู่กันที่ศุภาลัยพาร์ควิวร่มเกล้าสุวรรณภูมินะคะ วันนี้เรามาติดตั้งระบบ JT Easy โฟร์ Mini ค่ะ เราไปดูกันดีกว่าว่าข้างในระบบเดิมเป็นอะไร
ลูกค้าสนใจระบบอ่านป้ายทะเบียนกับทางเรา จึงอัปเกรดจากระบบทาบบัตร เป็นระบบอ่านป้ายทะเบียน หมดปัญหาใช้งานในตอนฝนตก อัปเกรดเป็นระบบอ่านป้ายทะเบียน
ส่วนระบบเดิมนะคะ ก็เป็นระบบทาบบัตรระยะใกล้ค่ะ ตัวนี้ก็จะทาบได้ประมาณ สามสิบ เซนนะคะ บ้านนะสามารถใช้งานร่วมกับรถมอเตอร์ไซค์ได้ด้วย แต่ของระบบรถยนต์ของเราก็จะเปลี่ยนมาใช้เป็นระบบอ่านป้ายทะเบียนแทนค่ะ ส่วนตัวกล้องนะคะจะอัปเกรดจาก สอง ล้านเป็น สี่ ล้านค่ะ จะมีออปชันเสริมของที่นี่ก็จะเป็น แอล อี ดี แสดงป้ายทะเบียนค่ะ เป็นออปชันเสริมเข้ามา ตอนแรกถ้าเป็นระบบ LPR Mini ก็จะมีแค่ตัวกล้องแล้วก็เสาอย่างเดียว แต่ที่นี่ลูกค้าต้องการเป็นแบบว่าแสดงทะเบียนเพิ่มขึ้นมาด้วย ก็จะเลยเป็นมีตัวป้ายไฟตัวนี้ขึ้นมาค่ะ ตู้ไม้กั้นนะคะก็จะเป็น เจ ที เอช หนึ่งหกแปดแปด ของทาง เอช ไอ พี ค่ะ แล้วก็จะมีตัวเรดาร์ป้องกันไม้ตีรถจะมียางใต้ไม้ประมาณนี้เลยค่ะ เราไปดูอุปกรณ์ภายในป้อมกันดีกว่าว่ามีอะไรกันบ้าง อุปกรณ์ภายในป้อมนะ ปุ่มกดค่ะ มีปุ่มกดขึ้น ปุ่มกดลง แล้วก็จะมีปุ่มกดค้างสำหรับล็อกไม้ด้วย ส่วนขาออกก็จะเป็นอุปกรณ์เหมือนขาเข้าเลยค่ะ กล้องอ่านป้ายทะเบียนของทาง เจ ที แล้วก็จะมีออปชั่นเสริมจะเป็นป้ายแสดงทะเบียนของทาง เจ ที ค่ะ ส่วนตัวนี้ค่ะก็จะมีตู้ไม้กั้นเรดาร์เซ็นเซอร์ป้องกันไม้ตีรถ มียางรองใต้ไม้เหมือนขาเข้าเลยค่ะ อุปกรณ์ก็จะมีประมาณนี้ค่ะ การเดินระบบไฟของทางเรานะคะ ก็จะใช้เป็นท่อเหล็กเหล็กอ่อนกันน้ำค่ะ ในการเดินท่อนะคะ ส่วนพื้นทางเราก็จะมีการกรีดพื้นแล้วก็จะใช้เป็นท่อ เอช ดี พี อี ในการฝังท่อร้อยสาย ส่วนระบบนี้นะคะ ก็จะเป็นระบบเริ่มต้นค่ะ เป็นระบบ JT Easy โฟร์ Mini ค่ะ ถ้าโครงการไหนสนใจอยากเปลี่ยนอัปเกรดระบบจากระบบทาบบัตรระบบบลูทูธมาเป็นระบบกล้องอ่านป้ายทะเบียน ก็สามารถติดต่อทาง เจ ที มาได้เลยค่ะ ติดต่อมาทางท้ายคลิปนี้ได้นะคะสำหรับคลิปนี้นะคะมิมต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ เพราะว่าฝนตกแล้วไว้เจอกันใหม่ค่ะ บ๊ายบาย